พี่น้อง
วัดดีน้อง
วันนี้เรามาสั่งน้ำกินริมน้ำสักนิด นะ
นั่นแหละ
นั่งอยู่พักหนึ่งนะวางอีได้กินนะ
<laughs> ใช่เลยนั่น
มาแล้วดิ เดี๋ยวกินเลยสักนิด
เออ
ได้เรียนกันเลย นี่เรานั่งบรรยากาศชิวๆนะ
ลองดูได้อะว่า
นี่ใครมากๆลงมาเที่ยวเลมั่งนะริมน้ำอ่ะ ลองนั่งเลนี่ติดใจนี่บอกให้นี่
ลกอ่ะ
ลมก็ไม่ว่าร้อนเท่าไร สบายสบายนะ นี่ก็ นี่เรียนเสร็จแล้วเลย เรียนเสร็จแล้วเลยเรามานั่งกันนี่ นะ
ถ้าเลี้ยวไม่เสร็จนะ
เรียนไม่เสร็จเราไม่มาลาวเลย
อ๋อนั่น เออ
แล้วไปพระนู้นนะ
น้องไม่รู้สาวไหนนะ
ยังสาวในโชคเรานั่งอยู่คนหนึ่ง
<laughs> นั่นแหละ
นี่เรากินน้ำก่อนนะ เราค่อย เจอกันคลิปต่อไปนะ
เออ
ก็ฝากไว้แค่นี้ นะ
เออ
หวัดดีน้อง
เอาแน่